ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Mineraru mizu หรือเรียกสั้นๆว่ามิเน่ก็ได้นะครับ วันนี้พวกเราจะมาเล่นแบบผีกัน
อ่า รอแป๊บหนึ่งนั่นคนเยอะได้แดงไอ้โชคชะตา
ไปรอ ได้แดงกับโชคชะตา เอา
เอา
ออกเลย
เออ
ออกเลย เอา
เอาออกเลย
ออกเลย
ไปเอาเอ้ยเข้าเลยเนี่ย
เข้า โอเค
เห็นว่าได้แดงโชคชะตา
ผูกได้แดงกับโชคชะตามา
<laughs> ท่านเอาไปผูกกับซี่โครงทำไม
เพื่อมึงเป็น เพื่อ
<laughs> มันต้องผูกไว้ที่มือ
มึงเป็นผีไม่ใช่วะมึงเป็นผีไม่ใช่มึงผูกสายสิญจน์ได้ด้วย
ใช่ ผีผูกสายสิญจน์สายสิญจน์สีแดงด้วยนะไม่สายสิญจน์ธรรมดา
ผีผูกสาย ทำไมผมเป็นสีขาว
แล้วผมเห็นสีแดงนะแย่ละตาบอดสี
อุ้ยมาแล้ว
เอ้ยมาแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ยตัวแรกตัวแรกไม่ค่อยๆผุดมากูโคตรกลัวเลย
โอ้ย ทำไมกูไม่เห็นทำไมกูเห็นทุกคนรอบหมดเห็นแต่ชื่อลอยอยู่โอ้ย
เดี๋ยวดิ
อยู่นั่นไว้วับมา
ไม่บักใช่ไหมไม่บักใช่ไหมฮัลโหล
ไม่บักไม่บักไม่บัก ก็เลื่อนได้ด้วย ทำหาอะไรอะหาเงิน
ใจคุณ
แล้วต้องทำอะไร
ไปดู
แล้วทำไมท่านไว้ทำไมเงียบไปแล้ว
เปิดคลิป
ลืมเปิดไหมค์ทางขวามีเขียน mission อยู่ก็คือ find the box
หากล่องอะไรอ่ะ
ไว้นะ เนี่ยเจอละ
โอ้เฮ้ยทำไมมืดอ่ะ
Get the key แต่แป๊บนึงนะผม
ทำไมอยู่มืดอ่ะ
เดี๋ยวผมมาได้ไหม ปวดท้อง
ทำไมไฟฉายมันถึงเป็นอย่างนี้วะไฟฉายเน่า ไฟฉายแบตจะหมด
ไปช้าไม่ได้นะ
ตกใจ ไอ้ที่ตกใจมากด
โอ้ยตีแล้วมา ว่าน้อง ทำไมไรหอยเพียง น่าจะมีผีหลอกวิญญาณหลอนอยู่แถวนี้
ไม่ทำอะไรอ่ะ หากุญแจอ่ะ
ใช่มังกดหนึ่งใช่หากุญแจ
เฮ้ย
Get the key
ไอ้เหี้ยแอบได้ด้วยชิบหาย
That's mean bro what's that mean
เสียงอะไร
ไม่เสียงอะไร
กูวิ่งเข้าตู้กันแล้วไปแล้วไม่ไหว เสียงอะไรอ่ะ
ผีมา
ไม่รู้วิ่งเข้าตู้
เรียบร้อย เราโดนเราโดนเราโดน
มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ผีมาเพื่อนผีมา
จอกูกำลังจะแดง ไม่เห็น
แต่ไม่เห็นทันไว้ตายแล้วเราก็ตายแล้ว
เอา
เกิดไม่ได้ด้วย
ไอเวน ตายกันหมดแล้ว
เกิดไม่ได้ All day bro all day มันจะมีเสียงอะถ้ามันมา
มันกำลังมา ใช่ไหม นี่คือมันไปแล้วใช่ไหม
ใช่มั้งถ้าไม่มีสั่นก็น่าจะไป
แล้วกูต้องทำยังไง
อ่ากุญแจ ออนตาย เราก็ไปดูเราก็ดูมุมกล้องเองอยู่ด้วย
แม่งเอ้ย
สู้เอาชีวิตรอดคนเดียวในเกมผี
สุดยอดไปเลย โอ้วิโต้ว่างไปให้กูแอบเดียวเลย
นั่นในห้องเราเมื่อกี้แจ็คพอตด้วยนะไม่มีตู้
มีตู้เพียบเลย รู้สึกปลอดภัยมากเวลามีตู้ <laughs> แล้วกูต้องหากุญแจจากไหนกุญแจมันอยู่ไหน
ตามห้องมั้ง
มีไหมไม่มี ลบ ลบ แต่กุญแจมึงอยู่ไหน เจอแต่เงินเนี่ย หิวหิวหิวเงินเก็บตังค์ก่อน
ลุ้นแทน
<laughs> ไม่กำลังกลัวเราพยายามฟังเสียงมันแล้วมันกุญแจมันอยู่ไหน
ลองเดินไปตามห้องแต่ละห้อง
มีตังค์ มีตังค์
อืมเสียง
โอ้ตีคูณร้อยเลยจังหวะนี้
<laughs> โคตรเร็วโคตรเร็ว
<laughs> ตีคูณร้อยเลยจังหวะนี้ มันยังอยู่แถวนี้ ไปแล้วปะ แเปิดไฟได้ด้วย แล้วกูเปิดไฟทำไมอ่ะ เปิดไฟให้ผีรู้ว่ากูอยู่นี้
ไม่รู้ผีมันจะรู้เพราะไฟหรือเปล่า แต่ไม่นานนะ
ยังได้ยินเสียงมันอยู่เลย
มันมา
ไม่แน่ใจ เปิดไฟไปดิ
มันมาจริง
มันจะรู้ไหมวะไอ้ผีปิดไฟ ผีปิดไฟยัดหน้ากู
ว่าไงผมกลับมาแล้ว
ตายแล้ว
กลายเป็นศพของกูแล้ว
ผีไม่ปิดไฟอัดหน้ากู
เอ่อ
ผีประหยัดไฟผีประหยัดไฟเบอร์5
พวกเราควร
วิ่งหนีไปแบบไฟ
<laughs> ผีประหยัดไฟ
ผีบอกใครเปิดไฟวะ
มันยังอยู่ quest เดิมอยู่เลยอะเพราะเราควรเริ่มเล่นใหม่ไหม
<laughs> กูเปิดไฟกวนตีนผี กูประหยัดไฟอ่ะผี กูเอง
แลเริ่มเล่นใหม่ไหม
ไหนเริ่มเล่นไหวอ่ะไหนเพลมาได้ดิ ให้กูเห็นหน้าหน่อยดิ หน้าตาเป็นไงวะ
หาข้อมูลมาแล้วหาข้อมูลมา
ทำปกคลิปแลทำปกคลิป
ทำโปรเคมพลัก คอนเทนต์
ปกคลิปปกคลิปปกคลิป
โอคลิปอยู่ไหนโอคลิปอยู่ไหน โอคลิปอยู่ไหน
ไปเลยไม่ได้สามา
เอาแล้วกูไม่ได้ยินเสียงมันแล้ว พอดีอยู่นี่กูไม่ได้ยินเสียงมัน
อ่า หา หาผีหาไม่เจอพอตอนไม่หาแล้วมันมาตอนนี้
ผีหายไปไหน แล้วผีหายไปแล้ว
อะไรวะ
อะไรว่าผีกลัวกูขนาดนั้นเลยกูขอถ่ายเป็นคลิปเลยดิ
<laughs>
อยู่ไหนวะผีมาดิ ไหนผี
มาแล้วมาแล้ว
มึงอยู่ไหน หวัดดีไอ้ปกคลิปกูได้ปกคลิปละ
ได้ไปคลิปแล้วได้ไปคลิปแล้ว
ผีแม่งเดินช้าชิบหายกระจอกเลย กระจอกเลย มันไม่ได้เดินเร็วนะผีอะเอาจริงพวกเรากวนตีนมันได้ฮะ
ยิ่ง interact เยอะยิ่งอาจจะยิ่งเดินเร็วนะ
อืม
โอเค
ถ้าเป็น mimic แล้ว
เป็นไม่มี
ปกติ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเช่น มันมี quest ได้ทำใช่ไหมยิ่ง quest ยิ่งเยอะเรื่อยๆยิ่งแบบ เรื่อย
เราต้องหากล่อง
ๆแล้วผมตายได้ไงวะผมอยู่ในห้องไม่ใช่เหรอ
AFK กับท่านมันเปิดผีมันเปิดไอ้นี่ได้
ผีเปิดประตู
ท่านผียังปิดผีมันปิดไฟได้ทำไมท่านมันจะเปิดประตูไม่ได้
ผีมัน ท่านผมยืนอยู่กับท่านนะท่าน ผมยืนอยู่ข้างหน้าท่านอะ ผีเปิดประตูอัดหน้าผมเลยท่าน มันไม่ได้เปิดหรอกมันเหมือนไม่เปิดแต่มันพังกำแพงเข้ามาเลย
ใน quest อะทำไม quest ไม่ขึ้น
Find the box ก่อนต้องหากล่องให้เจอก่อน กล่องมันจะเป็นกล่องเหลี่ยมๆอยู่
เหลี่ยมกล่องเหลี่ยม
เนี่ยเจอละ
โอเคแล้วก็หายกุญแจ
กล่องอยู่ในห้องที่มีตู้ที่มันมีตู้ซ่อนอยู่สามอันนะ
โอเค
ผมเนี่ยผมต้องปรับเสียง
ขี้
ผมต้องปรับเสียงดังๆ
เอ็ดตะกี้ ไม่เห็นเจอกุญแจเลยกุญแจหน้าตาเป็นยังไงเมื่อกี้กูก็ไม่เจอ
นี่
เนี่ย
ไฟ
ไง
ไม่ไม่นี่เหรียญนี่เหรียญโอเค
เจอแต่เหรียญ
เดี๋ยวเฮ้ยเจอกุญแจแล้ว
ผีมา
พี่บ้า
ผีมา
ผีมา
พี่บ้า ตู้ไอชิบหายไม่
ตูตู
ชิบหายแล้วไม่โดนปื้มไอ้ปื้มร้านตู้ไปแล้ว
แต่ผมเหมือนผมจะโดนนะ
แต่ผมจอแดงอยู่เลยอ่ะมันไล่ผมแน่ๆเลย ท่านไปหลบอยู่แล้วได้ไง
ไล่
มันเปิดผีมันเปิดประตูได้ท่านผีมันเปิดประตูได้
ผีเปิดประตูได้
ไม่ไม่แบบว่าเผื่อว่าถ้าปิดประตูไว้มันอาจจะไม่รู้
ผมหาตู้อยู่ไงท่าน
นะนี่อยู่เมื่อกี้เองโผล่มารอบผีมาเปิดประตูโอเค
อืม
<laughs> โอเค นั่นน่ะกล่องนั่นแหละ
เปิดได้ยันมา
อยู่กับเราอยู่กับเรา
ได้ยันมาได้ยันต้องไปแปะไหนอะ
Hand the Ofuda to the
เดี๋ยวแป๊บนึง
hallway เหรอตรง hallway
ฮอลเวย์คือตรงไหนอะ
Ofuda hallway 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 ตรงไหนวะ ไม่รู้อะ
ผีไม่เปิดไฟอีกแล้ว
บันได
ผีไม่ประหยัดไฟเบอร์ 5จริง
ตรง ทางยาวทางโถงทางเดินน่ะ ผมก็ไม่เข้าใจมันก็โถงทางเดินมันคือที่ไหน
ไม่ไปแล้วอะ
ตรงโถงทางเดินอะ
มีเสียง โถงทางเดิน ไม่ใช่ตรงนี้หรอนี่ไงตรงนี้ และไงต่อ
Active the Ofuda นั่นน่ะ
แล้วไงอะมันทำไง มัน active ไงอะ
ไม่ทราบ
มันก็ทำงานของมันอยู่ปะ แล้ว
Active รอบผีมาเหรอ
ไม่รู้อะ เราอาจจะต้องรอบผีมาหรือเปล่า
เดี๋ยวใช่นะ
มาเลยไหน
นั่นแหละรอมา
ไหน Where are you? Where are you?
น่าจะข้างหน้าน่าจะฝั่งที่เองมองอยู่เอ้ย
ครับ
ไม่ดิ
ทำไมท่านถึงรู้ทำไมท่านถึงเห็นว่าผมอยู่ที่เนี่ยท่านตาย
อยู่กับเรา อยู่กับเราใครทำไมตาย
จะเหลือ
ท่านผมจะบอกว่าห้องถัดจากห้องต่อไปถัดจากไอ้นี่ท่านมันไอ้นี่นะ ท่านมัน
<laughs> อ๋อใช่
ใช่แล้ว ถ้าท่านออกมา
โอ้โอ้ผมกดแล้ว
จากห้องนั้นอ่ะแล้วก็ท่านเข้าไปอีกทางเพราะท่านจะเจอตู้เลยแล้วท่านก็จะรอดเลย แล้วไงอ่ะ
สุดแล้ว
ทำไมเราถึงต้องมาหากล่องอีกอ่ะ
เออ น่าจะ ผีตัวไม่รู้
ท่านผมจะ บนหัวท่านมียันเต็มไปหมดเลยทำไมท่านไม่ใช้
ฮะ
บนหัวท่านมียันเต็มไปหมดเลยทำไมท่านไม่ใช้
อ๋อ อ๋อ มาอันนี้ยันป่าพบ
<laughs>
ผีกองก๋อย ไม่ใช่กองก๋อยแล้วกองก๋อย
กองก่อย วันนี้ผีกองก่อย
เนี่ยเจอกล่องละ
เงิน
Find the safety
เงินโอ้ ไม่นะ
โง่
โดนโดเงิน
Find the safety ทุกคนหาที่หลบมาค่ะคุณ หาตู้หาตู้
หลบเลย โดเลยเพิ่มโดแล้ว
ไม่ใช่ตู้มันหมายถึงให้หาห้อง save
อ๋อมัน
นั่นแหละ
หมายถึงให้หาห้อง safe อ่ะ
safe อ๋อ safe อ๋อแบบผมนึกว่าแบบว่าเออหาห้องที่มัน safe แล้วเอาไปหลบอะไรประมาณนั้น
หาห้อง safe คือหาตู้หาแบบตู้เซฟเหรอหรืออะไร
safe room อ่ะไม่รู้อ่ะ
อ๋อแบบ
ห้องที่ปลอดภัยเหรอ
หาที่เก็บกุญแจเหรอหรืออะไร
safe ตู้เซฟเหรอ
เอ๊ะเสียงอะไรเมื่อกี้
เอ๊ะ
เมื่อกี้มันคือเสียงหลอนใช่ไหมเสียงหลอนของไอ้นี่เฉย หรือเปล่าหรือมันคือเสียงผี
คำถามคือเมื่อกี้อยู่ๆของขยับเอง
What the hell ทำไมรู้สึกไม่ปลอดภัย
ผมก็รู้สึกว่าทำไม
ใครเดินผ่านหน้ากูเปล่าวะ
กู
โอ้แร่ตกใจน
อี่ยู่
แม่งเดินตัวดำๆเป็นผีเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่ไปแย่งตู้กู
<laughs>
กูสาวไปยืนดองตู้นี่นาน
เราก็ลองตู้เดียวไว้แอบเหมือนกันเลย
ตกใจไอ้เหี้ยกูตกใจ
หน้าจอผมแดงเพราะอะไรเนี่ย
ผีท่าน
ไม่มันไม่มีเสียงอะไรเลยนะ
มันอาจจะ
อ๋อถ้าอยู่ในตู้นานไม่ได้นะบอกก่อน
พอ แล้วพวกกูต้องหาห้องไหนวะเนี่ย
ต้องเดินหาไปเรื่อยๆว่ะเอาจริงๆเมื่อกี้มันมีทางขึ้นไปอ่ะจะขึ้นไปไหมล่ะ
ขึ้นไปก็ได้นะ เพราะถ้าชั้นล่างหาไม่เจอก็น่าจะต้องอยู่ชั้นบน เฮ้ยมาแล้ว
ผีผีมา
ไอ้เหี้ยเอ้ย ร้านตู้
โอ้ โดนผีโดนผีไล่
ไอ้ผีไม่ปิดไฟ ผีวิ่งเร็วขึ้นเหรอทำไมผีมันวิ่งเร็วขึ้นวะ
เร็วเร็วมากโอ้โหกูตายหนีไม่ทันหนีเร็วมาก
ไอ้เหี้ย เพิ่มเฟสอะ
เร็วแบบ ไปไฮโปรเมื่อกี้
เข้าเฟสต่อไป
วิ่งเข้าเราเลยอะ
ตู้มันอยู่นานไม่ได้อะหรืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ พออยู่นานมันจะขึ้นเตียง มันลดทางการหายใจอะไรประมาณนี้ เร็วมากเลย
โอเคอย่างแต่อย่างน้อยมันก็ยังไม่ฉลาดเปิดตู้เป็น
เออมีผ่านแรกไปด้านซ้ายแรก
เดินอยู่บนรอบๆผมมัน
เปิดไฟเฮ้เฮ้กดตีนผีเฮ้ เอามันหายไปแล้ว มันหายไปแล้วใช่ไหม
แป๊บนึงตอบแชทก่อน
เนี่ย safety เจอแล้ว unlock มีโค้ดต้องหาโค้ด ต้องหาโค้ดมันต้องหาโค้ด แล้วโค้ดอยู่ไหน
ให้หากระดาษ ให้หา กระดาษ
Paper with the code
กระดาษที่มีโค้ด เดี๋ยวจะปิดไมค์เพลงมัน
ไอ้ตู้เซฟมันอยู่ตรงไหนวะกูอธิบายไม่ถูก เปิดไฟไว้เลย เปิดตีนผี
เดี๋ยวผีก็มาปิดให้เองผีมีมารยาท
ฮะ ฮะ ไฟเปิดปิดเองอ๋อนี่โค้ดเจอโค้ดแล้ว
อะไร
ไอเชี่ยแล้วแม่งประเด็นคือแม่งเป็นภาษาจีนไอเวนภาษาจีนหรือภาษาหาอะไรไม่รู้แล้วกูจะจำได้ยังไงวะ ภาษาอังกฤษก็ไม่ใช่ไอเวน เอาเป็นกูจำลักษณะมัน
สิ่งที่เรียกว่า screenshot ไงนะ
อันนี้อันล่างอันบนคืออะไรไม่รู้กูจำไม่ได้ชิบหายแล้ว
ผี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 
ชิบหายแล้วไม่มีตู้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วตู้
เออเรียบร้อยต่อต่อต่อตา
ไอ้เหี้ยไม่มีตู้ มันมีโค้ดอยู่ห้องใกล้ๆห้องใกล้ๆกับไอ้นี่เลยท่าน
ต้องใกล้ๆกับเซฟ
ใช่ใช่มันอยู่ห้องใกล้ๆกับเซนเลย
โค้ดเป็นตัวอะไรไม่รู้แต่ว่า
อันล่างผมตั้งไว้แล้วน่าจะถูกนะคิดว่าโทรศัพท์ก็อยู่ข้างหน้านี่หว่ากูไม่หยิบโทรศัพท์ถ่ายวะ
อะไรท่านโซโลเพย์
ห้องไหนฟะ
ไม่รู้เหมือนกันท่านผมก็วิ่งไปมั่วๆไม่ท่าน
ห้องนี้เหรอ่ะ
เดินไปอีกได้ไหม ทางนั้นไหมห้องถัดไปไหมท่าน มันมีไม่ใช่ห้องเนี้ยห้องถัดไปทางนู้นน่ะมีไหมวะไม่ใช่ห้อง งั้นไม่ใช่ทางนี้ มันจะเป็นห้องติดกันอยู่อ่ะ
ทำไมด้านบนมันมีขึ้นเส้นอะไรแดง
แต่ท่านไม่รู้
ๆน่าจะ stamina
อ๋อใช่ stamina ท่าน นี่ตู้เซฟใช่รหัสไปห้องถัดไปท่านออกไปรหัสจะตรงไปอีกตรงไปอีกท่านตรงไปอีก
นี่เหรอ
หาตู้เซฟเอ้ยหาตัวแอบไว้มาแล้ว
อุ้ย ตู้ โอเค ไอ้เหี้ยตู้มันก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้ด้วยทำไมกูไม่วิ่งไปตรงนั้น
<laughs>
ถ้ากูวิ่งไปตรงนี้กูก็รอดแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวว่าแล้วนะ ตู้ไหนเป็นตู้เด่นตู้เดียวกัน <laughs> พอจะวิ่งไปแอบไอ้ตรงไอ้ตู้สามตู้ก็ดันไปแจ็คพอตเจอผีตรงหน้าห้องพอดี
ห้องนั้นปะนั่นข้างบนท่านไม่ห้องนั่นแหละข้างบนกล่องนั่นแหละเขียนอยู่ เป็นตัว J ตัว J มีขีดแล้วก็ ตัว J มีขีดตัว F กลับหัว <laughs> ตัว F กลับด้านโอเค ผมไม่แน่ใจว่าไอ้รหัสมันจะตั้งไม่เหมือนเดิมหรือเปล่า ข้างบนเป็นตัว F กลับด้านนั่นเป็นตัว F แล้วก็แบบโค้งๆหน่อย แล้วก็เป็นตัว J มีขีด <laughs> ไม่ใช่ตัว J ดิ
เสร็จแล้ว
เปิดได้ไหมได้อะไร
อ๋อ แป๊บนึงนะผิดเหรอ ก็ถูกอะนะ ด้านบนเป็น F ใช่ไหมล่ะ
ด้านบนเป็น F กลับด้านด้านอันที่สองจะเป็นตัว ตัว
อ๋ออ๋ออ๋อแป๊บนึงผิดไปตัวหนึ่ง ตัวท้ายมัน
โอเคท่านแจ็คกี้มาแล้วท่านมันมาแล้วท่าน โอ้ยเก็บทันนะ ท่านตู้
เวลา
เป็นเดอะชีต แสดงว่ามันจะให้เราquest
กล้องอยู่
ยากขึ้นเรื่อยๆ
กล้องอยู่ไหนผมจะไม่รู้เลย
นั่นดินนั่นดีอยู่แล้วแล้วท่านเป็นคนเจอกล่องไหมอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ผม
เอ้าท่านไม่ใช่เป็นคนเจอกล่องเหรอ
แล้วใครเจอกล่องอะ
เนี่ยเจอกล่องละ
ผมเป็นคนเจอเซฟนะท่านเป็นคนเจอกล่องหรือเปล่า
ผมเจอกล่องเหรอ
ใช่ท่านเป็นคนเจอกล่องแล้วก็ท่านบอกให้พวกเราไปหาเซฟ
ท่านเจอกล่อง
ชิปเลย ก็ต้องเดินกลับไปทางโน้น
วิ่งดูห้องหลบภัยไว้ด้วย
ผีมันคงไม่ได้ active ถี่อะไรขนาดนั้นหรอกมั้ง
น่าจะใช่ท่าน
แต่ระวังไว้เพราะมันวิ่งเร็วมากเพราะผมหนีมันไม่ทันเลย
มันไม่เหมือนเฟสแรก
ผม
มันวิ่งแบบ
กลัวตรงบันไดเนี่ยแหละ ผมควรซ่อนก่อนไหมรอผีมันเฟดต่อไป
<laughs> รอผีมาก่อนนะ
รอผี
รอเสียงเสียงมาแล้วเหรอ
อย่าเพิ่งเข้า อย่าเพิ่งเข้าถ้าเสียงไม่มามันอยู่ในตู้น้ำเนี่ย
มาแล้ว
นะเดี๋ยวที่เราเฟดต่อไป
ไฟ
อืมดูเร็วขึ้นเยอะเลย
แต่ผมก็ไม่รู้ว่า ผมไปเจอที่ไหน เดินชิลได้สักพักหนึ่ง
นี่มันตู้ห้องตู้เซฟท่าน
ฮะ
แวะมาเก็บตังค์ในห้องตู้เซฟท่าน
ก็นานแล้วผมกลับมาอยู่ที่เดิมเอ้า
นี่กล่อง <laughs> อ้าวแล้วกล่องอยู่ข้างตู้เซฟ เอายันไปท่านเอาไปแปะตรงโถงทางเดินนะ
แป๊บหนึ่งนะ
แล้วก็แปะตรงกำแพงเลยท่านแปะตรงกำแพงได้เลย
อ่ะ ขอหา
ตู้ <laughs> หลบ โอเค
พวกเราดูไร้บทเลย
เออ แล้วทำไมรู้สึกเหมือนจอมันแดงขึ้นวะ
<sighs> เออว่ะมัน
เฟดยากขึ้นไง ก่อนหน้านี้มันยังเร็วแค่นั้นแหละ
โอ้ยมืดเว้ยเปิดไฟ เอา
แต่รอบนี้นะตอนรอบนี้มันน่าจะเร็วแบบเราหนียังวิ่งก็ยังตามทัน
ทำไม โอ้ มันทำไมมันมืดขนาดนี้วะไฟฉายกระจอก
บัตเตอร์มันเคยมีเบเทอร์
มองไม่เห็นอะไรเลย
แฟลตไลท์ไง
นี่เปิดไฟแล้วจริงดิเปิดไฟแล้วยังมองไม่เห็นเลย
ของผม
แล้ว โอ้ก็มีไฟฉายกระพริบด้วย ไฟฉายกระจอก ไฟฉายแบตจะหมดแล้วเปลี่ยนถ่านไป
อะไรจะอะไรไม่รู้จับหน้าผม
เจอกล่องแล้ว เจอกล่องแล้วหาเซฟ
อะไรจับหน้า
อะไร เฮ้ยเจอเซฟแล้วหาโค้ด
อะไรอะหมวกเหรอ
หาโค้ดหาโค้ดหาโค้ด
ไม่ต้องหาโค้ดอะตอนเนี้ยหาตู้ก่อน
หาตู้ก่อน มันมาแล้วเหรอ
ยัง
อ๋อโอเคโอเค ได้ยินเสียงเลื่อนประตูตกใจนึกว่าเสียงมันมา
ผมรู้สึกไม่ค่อยดี
หาโค้ดหน่อยทุกคน
หายอยู่หายอยู่
โค้ดสักครู่พ่อผมโทรมา
หึท่านเสียงอะไรไม่รู้
อีกห้องก็มีตู้ไม่แอบไม่แอบต้มตู้กู
อ๋อมันไม่ได้หาโค้ดนี่มัน find the hole and avoid the evil อาจจะยังไม่ active เฉยๆนะผีตอนนี้น่าจะยังเดิน พอเดินชิลได้อยู่ เอา
มา
พูดเล่น <laughs> ไอ้เราก็พูดแต่มันก็มาเลย เออว่ะตอนแรกโทรอยู่ แรกคงไม่เป็นไรใช่ไหม
I am come back เป็นไงบ้าง
เองตายยังไง
อย่างผมอยู่ในตู้หรือเปล่า ใช่อยู่ในตู้ มันหายไปไหน
มันไม่ได้หาโค้ดมันไม่ได้หาโค้ดมันได้หา find the hole and avoid
ฮะ
the evil
มัน คืออะไรอ่ะ
หารู หาหลุมโฮโฮแปลว่ารูอะ โฮ มันก็เป็นรูอะ
แล้วปื้มตายแล้วเหรอ
ยัง
อ๋อยัง
hole and avoid the evil ไอ avoid the evil ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร
หลุม
เอาง่ายคือ
หลุมปีศาจเหรอ
มันเป็นแร่ ไม่ and นะไม่ใช่
แอนวิวเหรอ
ไม่ใช่ออเป็น and
ให้หา
and the avoid the evil
ให้หาปีศาจอะ
โหนี่ปะ โหสักอย่างหนึ่งอยู่นี่
ไหนอะ
ฉันจะเข้าไงเนี่ย เนี่ย
เฮ้ยมา โอ้เสียง ไม่แบบวิ่งอ่ะเสียงวิ่งอ่ะ
ทุกคน
ไม่
ผมตาย
มาแล้ววิ่ง
ทุกคน
ผมตาย
เอาแย่แล้ว
ทำไมตายอะ
ห้อง
เสียงแบบวิ่งอ่ะวิ่งติดแบบวิ่งติด high speed เลยอะ
ผมเจอโฮแล้ว
ท่านตายแล้ว
ได้ละ เดี๋ยวผมส่งไปในดิสอะเจอผมพอผมส่องรูผมเจออันเนี้ย
ทำไมท่านตายอ่ะ
คือห้องที่ผมส่องรูอยู่อะมันเป็นเก้าอี้เต็มไปหมดเลยแล้วมันติดแล้วมันติดอยู่อะ
อ๋อ ตัวนี้ โอเคโอเคไปละไปละ ห้องที่เป็นโต๊ะอ๋อท่าน
โต๊ะเก้าอี้เอ๊ะ เออนั่นแหละโต๊ะเยอะๆอะ
และผมมีอะไรจะบอก
หึ
ท่านผมมีอะไรจะบอก
อืม
ผีเกิดอัดหน้าเลย
เอ้าแล้วกูก็ตายเอ้ยแล้วมึงก็ตายอ่ะ
มา
กูไม่ตายไม่ตายคืออยู่ดีๆผีมันก็ปอนเกิดอัดหน้าเลยแต่เราแอบห้องข้างๆมัน
เอ้าแล้วมึง <laughs> แล้วมึงรอดได้ไงวะนั่นน่ะ แล้วมึงรอดได้ยังไงวะนั่นน่ะ
ผีมันเกิดมามันไม่วิ่งเลยเว้ยมันนิ่งแป๊บหนึ่งแล้วค่อยวิ่ง
จะตัน
ของผมพยายามวิ่งออกมาแล้วแต่ของผม ไม่ไหวว่ะ
มันเร็วมันเร็วมากวันนี้แหละ
โฮลี่ ต้องหา
เนี่ยท่านห้องเนี้ย
ต้องหา devil ด้วยใช่ปะ
ไม่ห้องนี้เดี๋ยอ๋อเมื่อกี้เห็นเป็นแรก อะโฮอะโฮฮะ โฮเอ็น
ก็นั่นแหละท่านเจอโฮแล้วแต่ว่าต้องเจอ devil อีกตัวหนึ่ง
ไม่ขอ ผี
มา
แรก
และกูแอบตู้ข้างๆมึง
ชิบหายแล้วโดนแดก ไม่รู้ว่ามันมาทางนี้ คิดว่ามันน่าจะมาไอ้คิดว่ามันมาอีกทางหนึ่ง ความอยู่ที่มึงแล้วปื้ม
พอปกติถ้ามันเข้ามา ทางห้องไหนก็คือห้องนั้นมี
ถ้าสมมติเกิดแบบว่ามีเพื่อนเราอยู่ในห้องแล้วเพื่อนเราตายรู้สึกเหมือนมันจะพังประตูแบบเนี้ย หรือเปล่า
ตู้ด้วย
มันจะพังตู้ด้วยใช่ไหม
ไม่
มองไม่ค่อยเห็นนะมืดมากเลย
เอาง่ายๆท่านหาห้องที่เก้าอี้เยอะๆท่านไม่ต้องส่งห้องอะไรแล้ว ไม่ใช่เก้าอี้ดิโต๊ะ
อันนี้ห้องที่กูตาย
น่าจะอยู่ชั้นล่างนะ โอ้ท่าน
ชิบหายแล้ว ตู้นั้นพัง คือโดนแดกกันหมดเลย
อืม